สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร ปัจจุบันทรงมีพระชันษา สิบแปด ปี ทรงศึกษาในระดับเกรด สิบเอ็ด ณ โรงเรียนวอลดอร์ฟอิซาทอล เมืองแกเรตลีส สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงโปรดวิชาศิลปะ ภูมิศาสตร์ การปกครอง รวมถึงการศึกษาด้านศิลปะและวัฒนธรรมไทยและเยอรมัน ในยามว่างจะทรงออกกำลังพระวรกาย ทั้งการวิ่งและทรงพระดำเนินในสภาพภูมิประเทศ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทรงตั้งพระทัยศึกษาและปฏิบัติพระกรณียกิจ เพื่อทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และทรงสืบสานพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ราษฎร โดยทุกครั้งที่มีโอกาสจะโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆอยู่เสมอ รวมทั้งการเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีสำคัญอาทิ วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระปฐมเจดีย์ อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นครั้งแรก และต่อมาได้เสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ จังหวัดพิษณุโลก ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในช่วงปิดภาคเรียนทุกครั้ง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร มีพระประสงค์ที่จะเสด็จกลับประเทศไทย เพื่อทรงศึกษาเรียนรู้วิถีชีวิต และความเป็นอยู่ของราษฎรในพื้นที่ต่างๆ รวมทั้งทรงร่วมในกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ อันเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ทรงได้รับการปลูกฝัง จากสมเด็จพระบรมชนกนาถในการทำความดีโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ทรงเป็นต้นแบบของเยาวชนในการทำความดีเพื่อส่วนรวม โดยทุกครั้งจะทรงร่วมกิจกรรมด้วยความตั้งพระทัยและไม่ถือพระองค์ และเมื่อเสร็จภารกิจทุกครั้งจะพระราชทานกำลังใจแก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรม รวมทั้งพระราชทานน้ำดื่มและอาหาร สร้างความปลื้มปิติแก่ประชาชนจิตอาสา และผู้ที่ไปเฝ้ารับเสด็จเป็นล้นพ้น นอกจากนี้ยังทรงเลื่อมใสศรัทธาในพระบวรพุทธศาสนา และพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเสด็จกลับประเทศไทย จะเสด็จไปทรงบำเพ็ญพระกุศล และทรงสนทนาธรรมกับพระเถระอยู่เสมอ ทรงโปรดการสนทนาธรรม ทรงซักถามถึงข้อสงสัยต่างๆ และทุกครั้งจะทรงใช้เวลาในการสนทนาธรรมเป็นเวลานาน ด้วยพระจริยวัตรอันงดงามและการไม่ทรงถือพระองค์ ของสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร เปรียบเสมือนน้ำทิพย์ชโลมใจแก่ราษฎรที่ได้พบเห็น และด้วยพระทัยที่ตั้งมั่นในการปฏิบัติพระกรณียกิจ สะท้อนถึงความมุ่งมั่น และพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ซึ่งประจักษ์ชัดในใจไทยทุกดวง